Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
รถน้ำนะครับผมคันนี้เป็นขนาดเล็กของเราคือ สามพัน ลิตรนะครับผม รถแทงน้ำคันนี้ใช้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับดีเซลนะครับ สามพัน ลิตรนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวดูนะครับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ ขับนะครับผมก็ ลักษณะการนั่งขับก็เหมือน รถเอลทั่วไปนะครับพวก เอ็น เค อาร์ ครับผมตำแหน่งการขับพวงมาลัยเก้าอี้นะครับคันเกียร์ทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับผม มีไมล์หน้าปัด บอกความเร็วบอกระยะทางบอกความร้อนระดับน้ำมันทุกอย่างเหมือนกับรถยนต์นะครับผมท่าทางการนั่งขับก็สะดวกสบายนะครับผม ตอนนี้เรามีน้ำอยู่ในถังเต็มถังนะครับผม สามพัน ลิตรนะครับ ความเร็วที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ใช้กำลังได้ปกติดีทุกอย่างนะครับผมความร้อนก็ปกตินะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีเหมือนเดิมนะครับผม แต่เป็นรถแท้งน้ำนะครับผม สามพัน ลิตรคันนี้เป็นไซส์เล็กของเรานะครับผม สามพัน ลิตรน้ำเต็มถังนะครับตอนนี้ น้ำเต็มถังเดี๋ยวไปดูกันนะครับน้ำเต็มถังจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูก่อน เต็มเปี่ยมนะครับเห็นไหมครับ โอเคเราจะมารีวิวทดสอบรถแทงน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยวัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรีนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทางขึ้นนะครับปกติของวัด ก็เหมือนที่ผมเคยทดสอบไปนะครับตรง ด้านบนตรงนั้นก็จะมี slope ค่อนข้างชันแต่ตรงแรกๆตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เนินค่อยๆขึ้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเลยนะครับว่า คันนี้เนี่ย สามพัน ลิตรนี่ จะใช้เครื่องยนต์ที่มีแรงม้าน้อยกว่าคันที่เป็น หกพัน ลิตรนะครับคันที่เป็น หกพัน ลิตรเนี่ยเป็นดีเซลเทอร์โบนะครับแต่คันนี้เป็นดีเซล ไม่เทอร์โบนะครับผม Direct Injection เหมือนกันนะครับ ช่วงล่างเป็นสี่ล้อกลางนะครับตอนนี้ผม เดินขึ้นมา กลางเนินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้น้องคนขับรถเนี่ยเขาขับขึ้นมานะครับแล้วก็หยุดตรงบริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ดูว่ารถเนี่ยสามารถขึ้นต่อได้ไหมนะครับ วันนี้เรามา test กันสองคนก็จะทดสอบอะไรได้เยอะนิดนึงนะครับแล้วก็มองเห็น ภาพได้ชัดเจนว่าเครื่องยนต์มีพละกำลังแค่ไหนอย่างไรนะครับผม ผมมาถ่ายด้านขวาเพราะว่าเป็นข้างที่ท่อไอเสียอยู่นะครับถ้า หยุดก่อนนะครับออสหยุดก่อน อ่านี่ครับเห็นไหมครับว่ามีน้ำหยดหกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ผมจะเดินนำไปนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ดูนี่เราหยุดกลางเนินเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ย สามพัน ลิตรน้ำหนักน้ำก็คือสามตันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไปเลยนะครับ นี่เป็นองศาที่การบิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องส่งเลยนะครับน้ำหกออกมาจากถังเห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมครับน้ำหกออกมาเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าใช้รอบเดินเบาไต่ทางขึ้นไปเลยนะครับ ถ้าเป็นรถคันเล็กเนี่ยนะครับ สามพัน ลิตรเนี่ย สามารถใช้ในพื้นที่ เป็นภูเขาได้นะครับอันนี้แนะนำนะครับ เห็นไหมครับควันยังไม่ออกเลยนะครับ อ่าทีนี้พอขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเราต้องเช็คน้ำทุกครั้งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเช็คน้ำนะครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับ คือเราจะต้องเช็คทุกครั้งนะครับให้ลูกค้าดูว่าตอนนี้ยังอยู่ในสถานการณ์เดิม น้ำเต็มถังนะครับ ทีนี้ ต่อไปจากนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เขาด้านหลังนะครับค่อนข้างจะสูงชันขึ้นไปอีกนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ทางด้านขวาของรถนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ให้เห็นว่า เครื่องยนต์เนี่ยมีควันดำไหมนะครับเครื่องยนต์ใหม่ของเรามีคุณภาพ อย่างไรนะครับ เห็นไหมครับน้ำไหลออกมาแล้วนะครับ อันนี้เราทดสอบให้เห็นเลยนะครับว่า ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ใหม่นะครับเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็รถมีสมรรถนะความแข็งแรงอย่างไรนะครับ ของ อีแต๋นฟอร์ยู นะครับ ตรงไหนที่มันมีความชันสูงหน่อยนะครับ ก็ อาจจะมีน้ำหกออกมานะครับซึ่งตอนนี้ก็หกไปพอสมควรแล้วนะครับ มาดูตอนลงบ้างนะครับขาลงตรงนี้ชันพอสมควรนะครับ ก็ให้น้องเขาลงไป กับรถด้านล่างนะครับแล้วก็วนกลับขึ้นมาใหม่นะครับ ผมอยู่ตรงกลางเนินจะดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพนะครับอันนี้ก็คือสุดยอดของเนินก็คือบนสุดนะครับ ตอนนี้รถน้ำกำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าขึ้นมาแล้วนะครับ ค่อยๆไต่ขึ้นมาเลยนะครับสบายๆนะครับไม่ต้องเร่งแรงนะครับ เขามีรอบที่ทดเอาไว้แล้วอย่างดีนะครับ ส่วนเรื่องกำลังของปั้มน้ำก็แรงมากๆเลยครับเพราะว่าคันนี้ใช้เป็นปั๊ม Powery นะครับผมก็มีสเปรย์น้ำด้านไหนบ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ เห็นไหมครับน้ำหกมาแล้วครับถ้าเกิดจุดไหนที่มี slope ค่อนข้าง สูงชันนะครับก็จะมีน้ำหกออกมาจากถังนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เราลองลองไปนั่งอยู่บนรถบ้างนะครับดูวิวในรถ ก็ดึงเกียร์ต่ำลงมานะครับ ตาม หลักการทั่วไปในการลงเขานะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ทดสอบขึ้นเขามาแล้วนะครับ ก็ผมมารีวิวสเปคคันนี้ให้ฟังนะครับผมว่า มีสเปคเครื่องยนต์ยังไงนะครับรับน้ำหนักแค่ไหนอะไรยังไงนะครับ น้ำหนักนะครับผมน้ำหนักของน้ำนะครับก็คือ สามพัน ลิตร สามพัน ลิตรก็คือสามตันนะครับน้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อย กว่านะครับผม ก็ตีไปโดยประมาณ ห้าพันสองร้อย แล้วกันนะครับน้ำหนักรถก็อยู่ที่ สองพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับ สองพันสองร้อย กิโลกรัมน้ำหนักน้ำอีก สามพัน กิโลกรัมนะครับผมอันนี้คือน้ำหนักรวมทั้งหมดของรถนะครับรถคันนี้ ใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับผม เป็นเครื่องยนต์สี่สูบดีเซลนะครับถ้าเป็น หกพัน ลิตรเราจะใช้เป็นดีเซลเทอร์โบถ้าเป็น สามพัน ลิตรเนี่ยเราจะใช้เป็นสี่สูบ ธรรมดานะครับไม่มีเทอร์โบใช้ได้สองชนิดนะครับเครื่องยนต์ก็คือเป็นเครื่องยนต์หนึ่งสูบและเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ เมื่อเขาเป็นเครื่องยนต์นะครับเขาก็จะต้องมีมาตรวัดนะครับมาตรวัดต่างๆสำหรับรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์นะครับก็จะมีไมล์หน้าปัดนะครับเหมือนรถยนต์ทุกอย่างนะครับ ก็ ถ้าเราเปิดสวิตช์นะก็จะมีไฟโชว์เหมือนรถยนต์เลยนะครับหัวเผากรองดักน้ำแบตเตอรี่ก็คือไฟชาร์จนะครับอันนี้ลมนะครับลมดูดแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับผมเบรกมือนะครับอันนี้เลข set trip นะครับก็สามารถเซตศูนย์ศูนย์ได้โดยกดปุ่มนี้นะครับแล้วก็ระยะกิโลที่วิ่งไปนะมีไมล์ความเร็วแล้วก็มี ความร้อนนะครับแล้วก็ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าปัดของรถอีแตนแทงน้ำนะครับที่เป็นเครื่องยนต์นะครับก็มาตรฐานเหมือนรถยนต์เลยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะครับผมมีเบรกมือนะครับเกียร์ก็ตำแหน่งเหมือนเกียร์รถปิกอัพทุกอย่างเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับถอยอยู่ด้านล่างของด้านขวาล่างนะครับเหมือนรถปิกอัพเลยนะครับเบาะนั่งปรับเอนนอนนะครับแล้วก็ตัว ตัวนั่งเนี่ยสไลด์เข้าออกได้นะครับระบบเบรกลมนะครับหม้อลมลูกใหญ่นะครับโอเคเราพูดถึงเครื่องยนต์เสร็จแล้วเรามาพูดถึงการรับน้ำหนักนะครับรถ สามพัน ลิตรเนี่ยจะเป็นช่วงล่างขอบสิบห้านะครับขอบสิบห้าโดยปกติแล้วเราจะใช้เป็นยางคิ้วนะครับเป็นยางผ้าใบที่มียางในแต่ ลูกค้ารายนี้นะครับก็ต้องการเป็นยางเรเดียลนะครับเราก็เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าต้องวิ่งในสนามกอล์ฟนะครับก็เลยใช้เป็นยางเรเดียลทีนี้เมื่อเราเปลี่ยนยางเรเดียลปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะต้องหาสเปคยางที่เขารับน้ำหนักได้เราก็ติด เราก็ใช้ยางเป็นของ Bridgestone Duravis เลยนะครับผม อ่าเนี่ยครับ Duravis นะครับ Heavy Duty เป็นผ้าใบแปดชั้นนะครับ สองสองห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะครับ เราคำนึงถึงสเปคที่ถูกต้องของเขานะครับเมื่อรถมันหนักห้าตันกว่าเนี่ยเราก็ต้องใช้ยางที่มันรับน้ำหนักได้นะครับเพลาท้ายก็เช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็นเพลาเอลนะครับผมเห็นไหมครับเฟืองท้ายใหญ่เห็นไหมครับประกับแหนบนะครับไม่ได้ใช้เป็นเพลาปิกอัพนะครับเพราะว่าตัวนี้มันห้าตันห้าตันกว่าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสเปคการรับน้ำหนักอะไรเนี่ยมันจะต้อง อ่าถูกต้องนะครับแล้วก็อัตราทดนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผมอยากให้ดูที่อัตราทดนะครับว่า รถของเราเนี่ยเมื่อใช้งานจริงนะครับมันใช้งานได้จริง work จริงหมายความว่า ตอนที่เราใช้งานเนี่ยครับจะมีคนขับรถอยู่คนเดียวใช่ไหมครับแล้วเขาจะต้องขับรถช้าๆเพื่อรดน้ำต้นไม้เพราะฉะนั้น แรงกำลังของปั๊มกับอัตราความเร็วของรถเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันนะครับ เราต้องการเร่งให้น้ำเนี่ยครับฉีดแรงนะครับแล้วรถเนี่ยมันก็เลยเร็วไปด้วยนึกนึกภาพออกไหมครับว่าถ้าเราต้องการให้ปั๊มเพราะว่าปั๊มเป็นปั๊ม พี ที โอ เราต้องการให้ปั๊มฉีดแรงเราจะต้องเร่งเครื่องยนต์แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราเร่งเครื่องยนต์ปุ๊บเนี่ยรถมันจะเร็วไปด้วยครับก็ให้มันสัมพันธ์กันนะครับคือ วิ่งช้าๆแต่มีกำลังของปั๊มนะครับอย่างแรงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบดูนะครับ อันนี้คือขับไปด้วยไม่ได้จอดเร่งนะครับขับไปด้วยฉีดไปด้วยนะครับ ก็ได้ความแรงระดับนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้จะเห็นภาพว่ามันไกลนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยู่ห่างจากรถเนี่ยน่าจะเกินอ่าห้าโอ้น่าจะประมาณสิบเมตรได้แล้วนะครับ อันนี้จะเห็นภาพชัดเลยนะครับว่ามันเป็นฝอยแล้วก็ไกลเห็นไหมครับ นี่ผมเดินตามรถทันเห็นไหมครับ แสดงว่าความเร็วในการที่เขาใช้เนี่ย ต่ำนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ได้ความแรงของน้ำที่แรงมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดต่อไปนะครับ ตอนนี้รถห่างจากต้นไม้เนี่ยก็โดยประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ ทะลุเข้าไปแนวต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ เข้าไปถึงกำแพงตึกเลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วรถอยู่ด้านนอกนู้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ที่ทะลุเข้าไปที่กำแพงตึกเมื่อกี้นะครับ ไกลไหมครับ เห็นไหมครับ ความแรงก็แรงทุกจุดนะครับ เราขับไปด้วยฉีดไปด้วยก็ได้ความแรงของน้ำที่แรงทุกจุดนะครับ เวลาทดสอบนะครับ ระบบน้ำต้องขับไปด้วยฉีดไปด้วย นี่คือการใช้งานจริงนะครับ เห็นไหมครับ ก็ขึ้นไปถึงข้างบนก็ยังมีความแรงอยู่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ทะลุมาข้างบนนี้นะครับ ไกลมากนะครับ